ยังอยู่ที่วัดป่าภูผาสูงอยู่นะครับ หน้าเจดีย์ภูผาสูง นะครับขึ้นไปทำบุญนะครับ ว่างๆก็มากันนะครับญาติโยม เอฟ ซี พุทธศาสนิกชน มาทำบุญกันบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนไม่ไกลนะครับ ขึ้นตำบลมะเกลือใหม่ มาทางวัดภูแก้วเลยแหละครับ มาทางวัดภูแก้วท่านจะรู้จักนะครับขึ้นมาอีกเก้ากิโล เป็นวัดป่าภูผาสูง มีสิ่งที่จะร่วมทำบุญ มากมาย หลากหลาย นะครับมากันได้เลยนะครับ พี่น้อง พุทธศาสนิกชน เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ มากันนะครับมากันมากัน ตัดชมกันนะครับบรรยากาศ ทางขึ้นเจดีย์นะครับ วิหารพระนอน พระนอนหินเขียวนะครับ ชื่อพระนอน พระนิพพานอะไร อันนี้ลูกนิมิต หินทรายเขียวแปดสิบห้าตันนะครับ ลูกนิมิตหินทรายเขียว แปดสิบห้าตัน เมื่อ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชื่อ พระปฐมเจดีย์ ศรีภูผาสูงนะครับ หรือพระธาตุจอมผานะครับเรียกสั้นๆชื่อเต็มๆก็พระ ธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงนะครับ บรรยากาศดีนะครับ วิหาร พระ นอนสายเขียวนะครับ ร่มเย็นอยู่บนยอดเขา นะครับ มาทำบุญกันครับ มาพักผ่อนทำบุญกัน นะครับสวยงามมากครับ สวยงาม อยู่กับธรรมชาตินะครับอากาศเย็นๆธรรมชาติ สวยสดงดงาม สวยสดงดงามแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุข นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนได้ด้วยในตัวนะครับมาทำบุญด้วยได้ทุกอย่างครบ ครับ วิหารนะครับวิหาร พระนอนสายเขียว บรรยากาศสวยมากครับทุกมุมเลย สถาปัตยกรรมงามมากครับตามเสาตามอะไรไม่มีไม่มีที่ติเลยครับเนียนหมดเลยนะครับ เนี่ยเฉพาะพื้นที่เดินนี่เนี่ยองค์ละหมื่นเนี่ยที่จะจองอ่ะเนี่ย องค์เดียวกันกับเมื่อกี้ ตรงนี้ท่านจะเอาเครื่องเสียงน้อยๆมาวางเมื่อก่อน สวยมากครับบรรยากาศเย็นสบาย หายใจสบายบนยอดเขานะครับวิวสวย ว่างๆ เอฟ ซี ก็มากันครับมาเที่ยวกันมาท่องเที่ยวเฉยๆก็ได้นะครับมาร่วมทำบุญก็ได้ นะครับ วัดป่าภูผาสูงนะครับตำบลมะเกลือใหม่ อำเภอสูงเนิน มาทางวัดภูแก้วนี่แหละครับ เลยพระวัดเกลือเลยวัดภูแก้วมาเก้ากิโล ตำบลดงมะไฟ มาง่ายทางสะดวก ตรงนี้กุฏิทิศพันเลยเนี่ย เฮ้ยน้ำเขาไม่ท่วมนี่เนาะตรงนี้เนาะมันอยู่บนดอย เนาะ น้ำเขาไม่ท่วมนี่เนาะตรงนี้เนาะเนี่ย เนาะมันอยู่บนเนาะมันอยู่สูงเนาะ ไม่มีสิทธิ์ท่วมหรอกตรงนี้มีแต่ไหลลงอย่างเดียวใช่ไหมโอ้ นึกว่าผมมองเห็นว่ามันเป็นต่ำลงไปคิดว่าน้ำจะขังนะตอนฝนตกไม่ขัง มากันครับบรรยากาศสบายๆนะครับมาทำบุญกันด้วยมาท่องเที่ยวด้วยได้ชมบรรยากาศชมวิวบรรยากาศแท้ๆไม่ต้องไปไกล พระธาตุ เจดีย์สีผาผาสูง หรือชื่อสั้นๆพระธาตุจอมผานะครับ เดี๋ยวจะเปิดสมโภชอีกครั้งหนึ่ง น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สมโภชใหญ่เลยครับพร้อมเลย พระเจดีย์ด้วย พระนอน แกะสลักหินเขียวด้วยครับ ใช่ลานจอดรถเรานี่ตรงนั้น ทางออกมันออกไปเลยเดี๋ยวเรารถเราอยู่ทางนี้ นี่รถเราอยู่ทางนี้เราต้องลง นี่เราก็ไปอ้อมลงนู้น ผมเคยมาประจำ นี่เฉพาะเนี่ยเฉพาะไอ้นี่ก็หลายตังค์แล้วนะนี่ที่พันนี่นะ นี่นะ นี่นะเฉพาะแท่นรูปแท่นอะไรเนี่ยเนาะ แกะสลักอะ แกะสลักมันถูกที่ไหนล่ะ นอกจากช่างบางช่างก็ จะถวายเนาะ โยมเนี่ยส่วนมากโยมจะจ่ายค่าช่างเนาะ เออแกะแม่เอาหินตัดมาเป็นนั่นเลย แกะสลักนั่นนี่นะ ไม่ใช่หล่อแล้วมาแปะนั่นนี่ แกะสลัก ต้นอะไรเนี่ยปาล์มหรืออะไรอ๋อไอ้นั่น อะไรวะเนี่ยนาง ใช่อะไรเศรษฐีไหม
ปาล์ม
ปาล์มนั้น
ไม่ใช่วาสนาไม่ใช่วาสนา
ไม่ใช่วัฒนานะวัฒนามีของเราต้นหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ปาล์มไออีกอันนึงอ่ะ
แบบที่ของฉันมีอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้อีกต้นหนึ่งที่แกมีไงที่แกเอามาน่ะ
เออนี่แหละเนี่ยที่ฉันเอามาเนี่ยอันนี้
เออที่เราปลูกเออน่ะมันมีสองต้นที่ขยายออกแล้ว
ชมบรรยากาศนะครับ วัดป่าภูผาสูงนะครับ หน้าเจดีย์จอมผานะครับ
พี่นนท์
ด้านที่เห็นเห็นนี่เป็นพระวิหาร
มาดูอะไร
พระวิหาร พระนอน
สีนี้เหรอ
หินเขียวแกะสลัก
ลูก ไอ้ลูกนี่กับกล้องมา
หินทรายเขียวแกะสลักนะครับหินทรายเขียว
ก็นี่ไง ก็ผมสีไหนเนี่ย
หินทรายเขียวแกะสลักนะครับ
สีประหลาดล่ะ เนี่ย
ไปกินกันอีกแล้วนะครับ
เออใช่
โดยครอบครัวประดิษฐ์ค่าย ไปกินกันอีกแล้วโดยครอบครัวประดิษฐ์ค่ายนะครับ ไปกินกันที่ไหนเดี๋ยวสักครู่เจอกันนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมง บรรยากาศสวยมากครับ ธรรมชาติไม่ร้อน ไม่อบอ้าวเพราะอยู่บนยอดเขา เบื้องหน้าเห็นนั้นเป็น พระวิหารนะครับ พระนอนหินทรายเขียว
อืม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนี้หาแสง อ่าหนึ่งสองสาม อยู่ในกล้องลุงพอดีเลย ของลุงยืนอยู่นี่ลุงยืนอยู่นี่ ว้า
คนมาทางไกลนะครับกรุงเทพมหานคร คน
ใช่กับหลาน
คนนี้จะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวครับ ที่สูงเนิน ทิศพันธ์แต่งงานหรือไง โดยเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย เออข้อมือเอาก็ได้ ไม่ต้องดังหนวกหูก็ดี หมุนสาวมาแล้ว สาธุสาธุขอเฮงเฮงเฮงปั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 ง สวยงามครับ ลมเย็น อากาศสดชื่น มาท่องเที่ยวได้นะครับ มาร่วมทำบุญได้ มากันครับ เอฟ ซี ใครว่างๆ มาก็อยู่กันได้หลายชั่วโมงที่เดียวนะครับ ชมวิวได้ด้วย มีร้านกาแฟ กาแฟแล้วแต่จะทำบุญกับแม่ชีนะครับ ห้องกาแฟชมวิวสบายเลยครับ มองไปถึงปากช่อง มองวิวได้สวยมากครับ ถึงหนองสลายปากช่องเลยครับ บ้านคลองม่วง คลองม่วงนี่มีที่ขายเยอะนะ เห็นในหลายเว็บแล้ว หลายๆเพจ เห็นหลายเพจแล้วครับ